สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะมา ตั้ง ไส้กรองนะครับผมตัว ตัวนี้นะครับผม ดูไปด้วยเลย อันนี้ก็สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นตัว ไส้กรองเหมือนขดลวดนะครับผมเอาไว้กรองน้ำแดงเอาไว้กรองสิ่งสกปรก ก่อนที่เราจะมาใช้งานนะครับผม เดี๋ยววันนี้ ติดตั้งให้ดูนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ซื้อมา สองตัวนะครับผม ทำไมต้องเอาตัวตัวนี้เป็นข้องอครับเพราะว่าถ้าเอาตัวตรงออกมาเนะมันก็จะยาวขึ้น ตัวนี้มันก็จะยาวออกมาประมาณนี้ครับ จะยาวขึ้นหน่อย ก็เลยเอาตัว ตัวนี้ออกมา พันด้วยเทป พันเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ปากรูตัวเนี้ย พอดีเลย เดี๋ยวผมสต็อปไว้ก่อน ครับผมนี่ครับสิ่งที่ผมจะต้องเตรียมก็คือ ตัวนี้ พันเทปให้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ พันเทปให้ให้เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้แค่ สองตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ด้านนี้ ตัวนี้ก็ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ คือที่ลองใส่ แต่จะถูกใจแม่บ้านหรือไม่ถูกใจแม่บ้านไม่รู้ ลองใส่ไปก่อน โอเคแน่นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคแน่นมือแล้วครับนี่ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ เอเรียบร้อยครับผม อ่าแล้วก็ประกอบ จะยาวขึ้นมาหน่อยจะดี น้ำก็จะได้ใสสะอาดขึ้นจะได้กรองสิ่งสกปรก ที่มันมากับท่อน้ำ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองเปิดน้ำดู ว่ามัน ใช้ได้ไหม ครับผมตอนนี้ผมเปิดน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไส้กรองนะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กรอง สิ่งสกปรกที่มาอยู่ จากตัวตัวกรองนี้แล้วก็ออกมาทางนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เราสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ ก็หมุนไปตามเกลียวนั่นแหละ โอเคนะครับผม ชอบหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม อ่าขอบคุณครับที่รับชม